สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการสปอยซีรีส์จีนสามก๊ก ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นตอนที่ เจ็ด ถึงตอนที่ สิบ สำหรับในตอนที่ เจ็ด ถึงตอนที่ สิบ นี้ก็ถือว่าเป็นช่วงกำลังก่อร่างสร้างตัวของโจโฉ และเป็นช่วงเริ่มต้นในการเรืองอำนาจของโจโฉก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่ได้กำจัดโจรตั๋งโต๊ะลงไปได้ ฝ่ายกำลังลูกน้องของตั๋งโต๊ะก็ได้บุกเข้าวังหลวง และนั่นก็เป็นเหตุทำให้อองอุ่น ถึงแก่ความตายในสนามรบ ส่วนลิโป้และแม่นางเตียวเซียน ก็ได้ไปขอพักพิงกับนายอำเภอตันกง ในระหว่างนั้น พ่อแม่ของโจโฉก็ได้เดินทางมาอยู่กับโจโฉ แต่ทว่าเตียวคีลูกน้องของโตเกียมได้ปล้นสะดมและฆ่าพ่อแม่ของโจโฉตายหมดสิ้น นั่นก็ทำให้โจโฉโกรธแค้นโตเกียมเป็นอย่างมาก และได้ยกทัพมาเพื่อปราบเมืองซีจิ๋วฆ่าโตเกียมเพื่อล้างแค้นให้กับพ่อและแม่ของตน มีข้อเสนอแนะจากที่ปรึกษาของโตเกียมให้ไปเชิญเล่าปี่เพื่อมาช่วยป้องกันศึกโจโฉในครั้งนี้ ส่วนนายอำเภอตันกง ที่เคยช่วยโจโฉในคราวที่หนีการจับกุมของตังโต๊ะ มายังหัวเมืองหน้าด่านที่นายอำเภอตันกงรักษาอยู่ และนายอำเภอตันกงก็ได้ช่วยเหลือโจโฉเอาไว้ ในครั้งนี้นายอำเภอตันกงมาเพื่อเกลี้ยกล่อมโจโฉให้เลิกยกทัพมากำจัดเมืองซีจิ๋วเพราะเป็นการทำลายเหล่าพสกนิกรและเป็นการทำลายบ้านเมือง แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ เพราะแค้นที่โตเกียม ได้ใช้ลูกน้องในทางที่ผิด เป็นเหตุให้พ่อแม่ของโจโฉนั้นถึงแก่ความตาย พร้อมกับโจโฉได้ไล่นายอำเภอตันกงกลับออกไป ในขณะที่เล่าปี่มาช่วยโตเกียมเจ้าเมืองซีจิ๋ว และเจ้าเมืองซีจิ๋วก็ได้ขอมอบเมืองซีจิ๋วให้กับเล่าปี่ แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับ เล่าปี่ก็ได้ปฏิเสธไป ทางนี้ก็เป็นเพราะเพื่อรักษาชื่อเสียงของตน อีกฝั่งของตันกงหลังจากที่ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมโจโฉได้สำเร็จ ก็ได้ใช้ลิโป้นำทหารออกมาตีเมืองกุนจิ๋ว ซึ่งเป็นเมืองฐานทัพของโจโฉ นั่นก็ทำให้โจโฉต้องถอยกลับไปเพื่อปกป้องเมืองกุนจิ๋วและเพื่อปราบปรามลิโป้ หลังจากที่ป้องกันศึกโจโฉไว้ได้แล้ว โตเกียมก็เกิดล้มป่วยลง และในท้ายที่สุดก็ได้มอบตราประจำเมืองให้กับเล่าปี่เก็บเอาไว้ ส่วนในฝั่งของลิโป้แน่นอนครับว่าฝีมือในการทำศึกของโจโฉย่อมเหนือกว่าลิโป้กับตันกงอยู่หลายเท่า และนั่นก็ทำให้ลิโป้ต้องพ่ายแพ้ต่อโจโฉ ตันกงก็ได้เสนอให้ลิโป้มาขอพึ่งอาศัยกับเล่าปี่ เมื่อลิโป้กับตันกงมาถึงก็เกินที่คาดหมายไว้นะครับ เพราะเล่าปี่ นอกจาก จะให้แค่ที่พักพิงแล้ว เล่าปี่ยังยกตำแหน่งเจ้าเมืองให้กับลิโป้ไปครองด้วย นั่นก็ทำให้บรรดาน้องๆอย่างกวนอูและเตียวหุย พร้อมกับเหล่าที่ปรึกษาต่างก็ตกใจและไม่คาดคิด ว่าเล่าปี่จะทำแบบนั้น ในฉากนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงการแสดงออก ในการต้องการมีคุณธรรมและรักษาชื่อเสียงในทางที่ดีของเล่าปี่เอาไว้นั่นเองนะครับ ส่วนลิโป้ก็ได้รับปากกับเล่าปี่ว่า ตนนั้นจะจดจำพระคุณ ที่เล่าปี่เคยให้ที่พักพิงในยามยากอย่างไม่มีวันลืม แต่ในฉากต่อไปก็จะมีฉากให้เห็นนะครับที่ลิโป้แอบยึดเมืองซีจิ๋วในขณะที่เล่าปี่ออกไปรบนอกเมือง นั่นก็เป็นการบ่งบอกอุปนิสัยของลิโป้ที่ไม่สามารถไว้ใจได้ตามที่เหล่าเสนาอำมาตย์เคยท้วงติงเล่าปี่ไว้นั่นเอง เมื่อโจโฉได้เห็นว่าเล่าปี่มีลิโป้คอยช่วยเหลืออยู่จึงยุติการบุกโจมตีเมืองซีจิ๋ว และได้หันไปสถาปนาองค์ฮ่องเต้อุ้มชูราชบัลลังก์ นั่นก็ทำให้โจโฉได้ชื่อว่าเป็นผู้ ถือธงกองทัพธรรมหรือเป็นฝั่งรัฐบาลนั่นเอง หลังจากโจโฉได้อุ้มชูฮ่องเต้ โจโฉก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นอ๋องในเวลาต่อมา นี่ก็เป็นจุดเด่นหรือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของโจโฉนะครับ ที่รู้จักการคิดพลิกแพลงสถานการณ์เพื่อให้ตนนั้นได้เปรียบ ไม่ใช่ว่า จะมีแต่มุทะลุต้องการล้างแค้นให้กับพ่อของตนเพียงอย่างเดียว ในทางกลับกันถ้าหากว่าเป็นลิโป้หรือเตียวหุย ในตอนนี้คงจะมุ่งแต่ทำศึกล้างแค้นไม่สนคำพูดคำแนะนำจากเหล่าบรรดาที่ปรึกษาอย่างแน่นอน ตัดฉากไปที่ฝั่งของอ้วนสุด ที่ในตอนนี้มีซุนเซ็กบุตรชายของซุนกวน คนที่เคยได้ตาหยกจากเมืองหลวงเมื่อตอนที่ร่วมปราบตั๋งโต๊ะนั่นเอง ในตอนนี้ซุนเซ็กก็สามารถปราบปรามหัวเมืองที่กระด่างกระเดื่องได้สำเร็จ แต่ทว่าอ้วนสุดนั้นกลับไม่เห็นคุณค่า และโดยส่วนตัวของอ้วนสุดนั้นเป็นคนที่นิยมคนขี้ประจบสอพอ และชอบแต่ความสุขสำราญ ความประนีประนอมไม่ชอบการสู้รบ อีกอย่างก็คืออ้วนสุด ชอบแต่งตั้งแต่เครือญาติของตนดำรงตำแหน่งขุนนาง ไม่สนว่าคนนั้นจะมีความสามารถหรือไม่ จนกระทั่งซุนเซ็กได้ตัดสินใจนำตาหยก เพื่อแลกกับกองกำลังทหารและม้าเพื่อออกไปก่อตั้งกองกำลังและสะสมทหารอีกเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งในระหว่างทางซุนเซ็กก็ได้พบกับจิวยี่ ที่เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน ซุนเซ็กก็พอจะรู้นะครับว่าจิวยี่นั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถทั้งบุญและบู๊ เมื่อครั้งที่ซุนเซ็กเข้าไปตีเมืองฮับป๋า ก็ได้พบกับขุนพลที่ชื่อไทสูจู้ ซึ่งเป็นขุนพลที่เก่งและมีความสามารถที่สุดของเมืองหับป๋า และซุนเซ็กก็ได้มีโอกาสต่อสู้กับไทสูจู้จนมืดค่ำแต่ก็ไม่รู้แพ้รู้ชนะกัน นั่นก็ทำให้ซุนเซ็กประทับใจและคิดที่จะเกลี้ยกล่อมไทสูจู้มาเป็นทหารรับใช้ตน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะประสบผลสำเร็จนะครับ ในที่สุดไทสูจู้ก็น้อมรับใช้ซุนเซ็กชนิดที่ว่ายอมตายแทนกันก็ว่าได้ และก่อนที่ไทสูจู้จะมาร่วมกับซุนเซ็ก ไทสูจู้ก็ได้ขอกลับไปรวบรวมทหารและเสบียงที่ค่ายของตนก่อน ในตอนแรกบรรดาทหารและกุนซือของซุนเซ็กต่างก็ไม่ยอม และแนะนำให้ซุนเซ็กอย่าปล่อยไทสูจู้กลับไปอย่างเด็ดขาด แต่ซุนเซ็กก็ได้อนุญาตพร้อมกับพูดประโยคนึงขึ้นมาว่า ข้าซุนเซ็กถ้าสงสัยใครจะไม่ใช้งาน นี่ก็เป็นการแสดงถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำที่มีความกล้าหาญและความมุ่งมั่นอย่างซุนเซ็กนะครับ และแล้วไทสูจู้ก็ได้ทำตามสัญญานะครับ มาตรงเวลาแบบเป๊ะๆ พร้อมกับทหารม้าและเสบียงอีกเพียบเลย นั่นก็ทำให้กองกำลังของซุนเซ็กแข็งแกร่งขึ้นเป็นทวีคูณเลยครับ ตัดฉากมาที่ฝั่งของโจโฉ หลังจากที่ได้สถาปนาองค์ฮ่องเต้เสร็จแล้ว ก็คิดที่จะกลับมาตีเมืองซีจิ๋วอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้กุนซือก็ได้เสนอแผนยุหมาป่ากินเสือ โดยการที่ได้แอบทำพระบรมราชโองการปลอมๆให้เล่าปี่ประหารลิโป้ แต่ก็อย่างว่านะครับเล่าปี่ก็พอจะรู้ทันว่าเป็นแผนการของโจโฉที่จะทำให้ตนนั้นสูญเสียกำลังขุนพลอย่างลิโป้ไป เมื่อเล่าปี่ไม่ทำตามโจโฉก็ได้มีพระราชโองการอีกฉบับหนึ่งไปถึงอ้วนสุดให้ยกทัพไปปราบปรามเล่าปี่ ซึ่งอ้วนสุดนั้นก็มีใจคิดจะยึดซีจิ๋วเดิมอยู่แล้ว จึงได้สั่งทหารบุกโจมตีเล่าปี่ และในตอนที่เล่าปี่และกวนอูได้ออกจากเมืองเพื่อไปรับศึก ก็ได้สั่งเสียกับเตียวหุยว่า เตียวหุยนั้นต้องห้ามดื่มเหล้า และห้ามโมโหเฆี่ยนตีขุนนางโดยเด็ดขาด แต่พี่เตียวหุยของเรานะครับ ก็ไม่เชื่อฟัง และพี่แกก็เล่นจัดปาร์ตี้ครั้งใหญ่ส่งท้ายก่อนที่จะทำตามคำสั่งของเล่าปี่ เมื่อเมาได้ที่พี่แกก็ได้สั่งโบยพ่อตาของลิโป้ นั่นก็ทำให้ลิโป้ไม่พอใจ และบุกเข้าโจมตีซีจิ๋วพร้อมกับยึดเมืองซีจิ๋วเอาไว้ได้ ส่วนพี่เตียวหุยของเราก็ได้แต่แบกสังขารน้ำตาตก มาหาพี่ๆทั้งสอง พร้อมกับยอมรับผิดที่ตนได้ก่อลงไป จากนั้นเล่าปี่ก็ได้กลับไปขอความช่วยเหลือกับลิโป้เพื่อให้ช่วยต้านทัพอ้วนสุด แต่ลิโป้นั้นกลับได้ใช้อุบายในการไกล่เกลี่ย โดยการเสนอแผนยิงลูกเกาทัน ถ้าหากลูกเกาทันนั้นสามารถลอดหูทวน ซึ่งเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าว่าลิโป้ก็สามารถทำได้ นั่นก็ทำให้ทั้งสองฝั่งต้องเลิกทำศึกต่อกัน แต่ในฝั่งของอ้วนสุดก็ไม่ละเลิกความพยายามนะครับ ได้ส่งทูตมาขอเกี่ยวดองกับลิโป้ โดยการขอลูกสาวของลิโป้มาเป็นสะใภ้ ซึ่งลิโป้ก็มีความยินดี พร้อมกับมีกุนซืออย่างตันกง ที่พูดเห็นดีเห็นงามด้วย นั่นจึงทำให้ลิโป้รีบส่งลูกสาวของตนไปในทันที แต่ทว่าก็มีกุนซือเฒ่าผู้หนึ่งที่มาพูดเหตุผลกับลิโป้ว่า การที่ลิโป้ส่งบุตรสาวไปนั้น จะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดี จึงทำให้ลิโป้นำลูกสาวของตนกลับมา เมื่อแผนของกุนซือโจโฉ ที่ว่ายุหมาป่ากินเสือนั้นไม่สำเร็จ โจโฉจึงได้สั่งให้ยกขบวนลงไปปราบซีจิ๋วเพื่อแก้แค้นให้กับบิดาของตนอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เนื่องด้วยโจโฉมีกองกำลังทหารมาก และเกรงว่าลิโป้จะแอบมาลอบตีเมืองเหมือนดังเช่นเคย จึงได้ยกทัพออกไปสามเส้นทางพร้อมๆกัน และเมื่อโจโฉมาถึงเมืองอ้วนเซีย เจ้าเมืองก็ได้ยอมสวามิภักดิ์แต่โดยดี และด้วยความที่คนเราเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งประสบผลสำเร็จได้ถึงจุดจุดหนึ่งก็มักจะหลงตนและมีกิเลสเข้ามาครอบงำ โดยโจโฉนั้นได้เรียกน้าสะใภ้ของเจ้าเมืองอ้วนเซียมาปฏิบัติรับใช้ตนถึงห้องนอน นั่นก็ทำให้เจ้าเมืองอ้วนเซียไม่พอใจ และได้วางแผนที่จะกำจัดโจโฉ โดยแผนนั้นก็คือ แกล้งจัดเลี้ยงมอมเหล้าทหารคนสนิทของโจโฉที่ชื่อเตียนอุย และเมื่อเตียนอุยเมาได้ที่ ก็แอบหยิบทวนคู่ใจของเตียนอุยไปซ่อน ประกอบกับทหารคนสนิทของโจโฉที่ชื่อเตียนอุยนั้น ก็มีใจแอบรักน้าสะใภ้ของเจ้าเมืองอ้วนเซียแต่เดิมอยู่แล้ว และเมื่อถึงวันเมื่อเตียนอุยเมาได้ที่และไม่มีทวนคู่ใจ ก็ได้ถูกทหารของเจ้าเมืองอ้วนเซียฆ่าตายไปอย่างง่ายดาย ส่วนโจโฉนั้นก็ได้แตกทัพหนีตาย มารอที่ริมฝั่งแม่น้ำเพื่อรอการค้นหาศพของเตียนอุย แต่ในตอนท้ายก็มีแม่ทัพอิกิมที่โผล่มาช่วยโจโฉ นี่ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับของโจโฉที่ได้รับในครั้งนี้ เพราะการที่โจโฉลำพองใจและหลงตนในครั้งนี้ ต้องแลกมาด้วยชีวิตของทหารเอกคู่ใจอย่างเตียนอุย พร้อมกับบุตรชายคนโตและหลานชายของตนไปในคราวนี้นะครับสำหรับการสปอยซีรีส์จีนสามก๊กในตอนที่ เจ็ด ถึงตอนที่ สิบ นี้ก็จบลงไปนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงที่โจโฉกำลังเรืองอำนาจ และได้รับบทเรียนหลาย ๆ อย่าง พร้อมกับได้โชว์วิสัยทัศน์ของผู้นำที่ยิ่งใหญ่อย่างโจโฉให้เราได้เห็นมากขึ้น ในตอนท้ายก็เช่นเคยนะครับ แอดมินก็ต้องขอท่านผู้ชมคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปการสปอยต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ